สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เขา มารับชมเลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุก คนที่เขามารับชมแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ madam Noi สีก็สิไปเยี่ยมพยายามไปเยี่ยม ไปหาทุกๆคนค่ะ อ้าวโจร ฮ่า ฮ่า โอ้ย ลูกเขยข่อยกับลูกสาวเขามาแต่ใส่ดอก <laughs> เขามาแต่โรงเรียน เขาไปหับกันมาแต่โรงเรียนพี่น้องเขาก็สิเลยไปบ้านเขา มาเขาเรื่องของข่อยเลยดีกว่าค่ะนี่พี่น้อง บันไดบงบันไดบันไดเฮือนข่อยพี่น้อง บันไดค่ะบันได บันไดบันไดบันไดแล้วก็ มานี่เนาะค่ะ มึงที่ล่ะ อัน เป็นอันทางเขามานี่ก็บ่ได้อีหยังเลยล่ะ แขกเขามาแล้วก็ของว่างเต็มอยู่ มาพี่น้อง มาชมกันเลยค่ะห้องใต้ดิน มาเบิ่งกันพี่น้องว่าห้องใต้ดินมันมีอีหยังลึกลับอยู่นี่บ่พี่น้อง ห้องใต้ดินก็สิเป็นมืดๆแน่เด้อค่ะเด้อ ไฟบ่ได้เปิด อันนี้เป็น เป็นล็อกเกอร์ค่ะพี่น้อง ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์เก่าพูนใหญ่มาจากโกดัง ห้องเก็บของข้างบนพุ่นค่ะ ห้อง นี่คือสภาพห้องใต้ดินว่าเขาคนสวีเดนเขาใช้เก็บอะไรบ้างนะคะ บางบ้านก็จะไม่เหมือนกันค่ะ บางบ้านก็ทำที่ออกกำลังกายอยู่ข้างล่างบ้าง โอ้ หลายอย่างค่ะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ลูกสาวเขาเอามาฝากไว้ค่ะเดี๋ยวเขาก็มาเอาแล้วล่ะ อันนั้นเป็นจักรยานเด็กน้อยเขา แถวนี้เขามาเล่น เขามายืมไปเล่นแล้วเขาก็มาไว้ อันนี้มอเตอร์ไซค์ข่อยพี่น้องเบิ่ง ห้องเก็บของว่าตีเก็บหยังแหน่ อันนี้เป็น โต๊ะชุดนั่งนอกบ้านค่ะ หน้าหน้าร้อนหน้าซัมเมอร์ค่ะหน้าหนาวก็ขนเขามาไว้ แล้วก็มีคันจองคันร่มใหญ่นั่นค่ะ นี่ค่ะก็สิเป็นไม้ไม้ชุดเก้าอี้สีขาวแบบยะยิมีอย่างดีค่ะพี่น้อง แฟนข่อยเลาซื้อแต่ของดีๆค่ะ อันนี้เป็น เอ่อที่นั่งรองค่ะ หมอนรองยาว เปิดให้เบิ่งก็ได้ค่ะ ว่ามีหยังในนี่ บ่มีงูออกมาเด้อค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นเบาะนุ่มๆเนาะนั่งรองค่ะ เวลาเฮาอันนี้มันสิบ่ได้ออกเจ็บเจ็บตูดเจ็บก้นเนาะค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้เก่าพวกขนลงมาไว้ของที่บ่ต้องการ สิเอาไปถิ่มพี่น้องนั่นเก้าอี้หมู่นั้นสิเอาไปถิ่ม เบิ่ง โต๊ะแท่งอัน โต๊ะแท่งบิลเลียดนั่นนะพี่น้องโต๊ะแท่งอันพูนนั่นนะค่ะเบิ่งเบิ่ง แฟนข่อยเล่าอัน เอาโต๊ะพูน มาเป็นหม่องทาสีพี่น้อง ทาสีอีหยังล่ะทาสีพวกอัน โอ้ยพวกอีหยังล่ะพวกที่สร้างเขาเฮ็ดบ้านน่ะนะที่ตีน ตีนขอบอัน ขอบยาวๆนะข่อยก็เอิ้นบ่เป็นบัดนี้โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อค่ะข่อยเว้าบ่ถูก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แฟนข่อยเลาอั่น บ่ได้ถนอมอีหยังเลยเด้พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง โต๊ะโต๊ะพูนนะพี่น้องโต๊ะพูนเขาแท่งพูนกันนะเบิ่ง นั่น โต๊ะพูนเห็นบ่พี่น้องโต๊ะพูน เรามาเป็นห้องทาสีเบิ่งโอ้ยถิ่มหมด บ่ได้ฮู้เรื่องหยังเลยเด้ลาวแฟนข่อยพี่น้อง แฟนข่อยเลา มีตำแหน่งเป็นท่านขุนเด้พี่น้อง ท่านขุนขุนดัน จักผิดจักถูกดันอย่างเดียวดันดันหมู่ดันเมียดันดันทุกคน เบิ่ง โต๊ะรับแขกดีๆก็เอามาวางสีเห็นบ่โอ้ย ท่านขุนฝรั่งแบบนี้หายาก <laughs> ข่อยในกระจกพี่น้องมาขี้ร้ายแต่คือพี่หลอกนี่บ่อย่าเบิ่งข่อย อันนี้เป็นโซฟาค่ะเป็นโซฟายาวเบิ่ง เพิ่นเอาเทิร์นกันไว้นะคะเพราะว่าเนื้อที่มันบ่พอ จักอันละสองสามอันบ่ โซฟาดีๆแพงๆก็พากันแบบ จับทุ่มทุ่มทุ่ม บ่ได้รักษาหยังเลยโอ้ย ฝรั่งเอ้ยฝรั่ง ฝรั่งดังโม่เอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่โซฟาสุดนี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เอ่อ แพงอยู่เด้ค่ะสุดนี่ต้องหกเจ็ดพันโคนพุ่นโอ้ยซื้อแต่กี้เขาก็อั่นฮิตกันเนาะ บางทีเราเอามาวางไว้แล้วก็ขี้ฝุ่นไงเต็มของข่อยพี่น้อง อันนี้นี่อันนี้ก็สีเต็มอยู่ โอ้ย มาเหลียวเห็นพ่อใหญ่ลาเซ่อยู่หน่อยๆแท้น้อบาด เนี่ยเห็นบ่ อีหยังเก่าๆห่างๆแล้วสิมาเก็บแฟนข่อย ของดีๆใหม่ๆแล้วสิแล้วสิม้างออกพี่น้อง เลาะให้เบิ่งค่ะเลาะให้เบิ่งพี่น้อง ประตูนี่ เป็นห้องเก็บของแข็งของแข็ง <laughs> ของแช่แข็งบ่ได้เข้าไปเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าข่อยบ่ได้เอากุญแจลงมานำ <laughs> ของแข็งว่า อันนั้นเป็นประตูหนีไฟค่ะอันนั้นเป็นเครื่องดับเพลิง อันนั้นเป็นคันเอาสวิตช์ <laughs> ถ้าไฟดับก็ขึ้นไปเปิดกด อันนี้เป็นห้อง ห้องซาวน่าซาวหน้าซาวหลัง <laughs> อืม นี่ค่ะพี่น้อง มันฮ้อนมันหยังก็ออกมานั่งตีจิบเบียร์อีหยังอีกเอ้าน้ำมันหยังระเหยใส่ นี่พี่น้อง ห้องซาวน่าค่ะ นี่ เป็นเก้าอี้ให้นั่ง ห้องซาวน่าเป็นจั่งใด มาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง ห้องห้องซาวน่าก็มีพี่น้อง ห้องซาวน่าเปลี่ยนใหม่ค่ะแบบดีพี่น้องเอ้ย เอาไฟอยู่หม้องไหนล่ะไฟ เอาสวิตช์ไฟเฮ็ดอันนี้ค่ะห้องซาวน่าใหม่เฮ็ดแบบดีเด้อค่ะพี่น้อง มีเข็มนาฬิกาบอกเวลานำค่ะว่าความร้อนอุณหภูมิเท่าไหร่ นี่เป็นเพดานค่ะเพดานซาวน่าลงมานี่ อันนี้เป็นนั่งชั้นบนค่ะ ซื้อตั๋วแพงนั่งชั้นบนซื้อตั๋วราคาถูกนั่งชั้นล่างบ่แม่นเด้อค่ะข้อยเว้าเล่น นี่ค่ะเป็นซาวน่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไม้ไม้แบบดีนะพี่น้องไม้สน ไม้กรอนนะคะ อันนี้ ใส่ ความเครื่องทำความร้อนจากอิเล็กทริกหรือว่า ไฟฟ้าค่ะ เห็นก้อนหินบ่ค่ะนี่ค่ะความร้อนมันสิออกมาจากก้อนหินแบบนี้ค่ะ ก็สิร้อนระอุอยู่ในนี่สิเอาเท่าใด ก็ว่าไป หือ เอาห้าสิบบ่อุ้ยเปื่อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ มาพี่น้องออกจากซาวน่าถ้าเฮาร้อนก็แล่นมาหาน้ำเย็นที่ละนี่น้ำเย็นค่ะ ก็เอาน้ำราด น้ำราด ค่ะ น้ำราดแล้วมันเย็นแล้วก็เข้าไปอีกค่ะบัดนี้ นี่ละพี่น้องห้องใต้ดินพามาชมห้องใต้ดินของคนสวีเดนค่ะ อาบน้ำสาหัวอยู่นี่เลยค่ะซาวน่าแล้ว สำหรับคนที่ไขมันได้หลายอยากขับไขมันออก คนคนจ่อยเขาบ่ค่อยดีเด้พี่น้องแต่ว่าคนอ้วนนี่ไขมันแตกพักๆออกเลยค่ะ เอ้ามาถ่ายเอาเจ้าของในกระจกแล้วยายนี่อึดแนวเฮ็ดแล้วบัด <laughs> เบิ่งหมวกเพิ่น <laughs> ค่ะมาพี่น้อง พาออกไปกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะพามาชมเราห้องใต้ดินบ่พี่น้อง แล้วแม่นห้องใต้ดินหรือห้องอิหยังบัดนี้ ห้อง ร่วมมิตรเลย จักของดีของหายของแพงของถูก ร่วมกันหมดพี่น้องค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องสิพาขึ้นไปแล้วค่ะเอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ